แท้ที่จริงแล้ว เราเกิดมาเพื่อ ระลึกให้ได้ ว่าเราเป็นใคร เราต้องเกิดมาระลึกให้ได้ ดังนั้นความท้าทายเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ดวงวิญญาณของเราเนี่ยค่ะเขากำลังเดินทางไปสู่เส้นทางที่ใช่ของเขาอะค่ะ เพื่อให้เราจำให้ได้อะค่ะระลึกให้ได้นะคะว่าแท้ที่จริงเส้นทางของเราเนี่ยเราต้องเดินไปทางทิศทางไหนเราเป็นใคร แต่ทันทีที่เราใช้ โลกภายนอกบังคับเราใช้กฎเกณฑ์ภายนอกในการขับเคลื่อนชีวิต ใช้ความรู้ยึดความรู้ยึดความเก่งยึดอีโก้ว่าข้านี่เก่งนี่ดีแล้ว ลงมือทำ มันได้ช่วงแรกค่ะ ความเก่งเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดีความรู้ก็ยอดเยี่ยม แต่เมื่อทำไปแล้วมันก็เป็นความรู้อะค่ะมันก็เป็นความเก่งของเราอะแต่ดวงวิญญาณบอกว่าตุ๊กตาเก่งได้มากกว่านี้รู้ได้มากกว่านี้รู้แบบตระหนักรู้คือรู้ ตระหนักรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตจริงๆดังนั้นพอเราเดินไปสักพักหนึ่งเราเจอความล้มเหลวเราเจอความท้าทายแล้วตอนนี้ที่มีคนโอดครวญต่างๆนานาตุ๊กตาอยากจะบอกพวกทุกคนว่าถึงเวลาแล้วที่เรากำลังจะยกระดับชีวิตของเราค่ะ ความท้าทายที่เกิดขึ้นไม่มีเหตุบังเอิญ ไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าเราถูกเป็นเหยื่อ เรากำลังถูกเป็นเหยื่อ เรากำลังโดนทำร้าย เรากำลังโดนทุกคนทำร้าย ถูกเจ้านาย ทำร้ายนะ ถูกเพื่อนฉ้อโกง ถูกอะไรก็แล้วแต่โดนทำร้ายค่ะ เหตุการณ์มันอาจจะเป็นแบบนั้น แต่เราต้องมามองความจริง ว่าวันนี้ทิศทางที่เราเดินน่ะมันใช่ไหม ใช่สิ่งที่เราโหยหาเราทำไปเพื่ออะไร เราทำไปเพื่ออะไรทุกงานทำเพื่อเงินตัวเดียวเลย ทำเพื่อเงินจริงๆอะ แต่มันมีเป้าหมายสูงกว่านั้นใช่ เราดูแลครอบครัวเราดูแลแม่ดูแลลูกดูแลตัวเอง ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ค่ะ สุดท้ายเราไม่ได้รักสิ่งที่เราทำเราทุกข์อยู่อย่างนั้นมันหนักขนาดนั้นมันเหนื่อยพอดวงวิญญาณของเราค่ะจิตวิญญาณของเราอะค่ะเขาเหนื่อยมากเลยแล้วเขาไม่พบความสุขเลยเขาไม่ได้รับความสุขเลยพี่น้องดูชีวิตตุ๊กตาที่ตุ๊กตาเล่าสิมันทำงานยันตีสองอะประชุมอะไรอะตีสองแบบโอ้ยแบบบ่อยมากอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ แล้วก็แบบ นอนก็ดึกมันเหนื่อยมันเหนื่อยจะไม่รู้จะเหนื่อยยังไงจิตวิญญาณของเราเขาไม่โอเค เขาเหนื่อยเขาไม่เอา เขาจึง ต้องการให้เราเปลี่ยนทิศทางเดิน เขาต้องการให้เราเปลี่ยนทิศทางเดิน จึงเกิดความท้าทายขึ้น เพื่อให้เรากลับมาอยู่กับตัวเอง เพื่อให้เราเนี่ยเข้าถึงหัวใจตัวเอง เข้าถึงดวงวิญญาณตัวเอง ให้เราหยุดนิ่งสักครู่หนึ่ง แล้วฟังเสียงหัวใจของเราค่ะ ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ ในวันที่ตุ๊กตาเจอความท้าทายนะพวกเรา เคลียร์เป็นศูนย์หมดเลยนะ ชีวิตเหมือนเด็กเริ่มก้าวเดินใหม่เลยนะ เคลียร์หมดเลยนะ ชีวิตคือต้องเดินใหม่ก้าวเดินใหม่ทั้งหมดเลย ใช้เวลาเป็นปีในการเคลียร์ แต่ตุ๊กตาบอกทุกคน โคตรคุ้ม คุ้มมากเลยค่ะ เราได้พบความสุขจริงๆในชีวิต เวลาที่เราเดินสายจิตวิญญาณ เราวางทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกค่ะ แล้วเข้าถึงดวงวิญญาณของเรา กลับมา ฝึกฝน กลับมาพัฒนากลับมาเรียนรู้ความจริง ความจริงที่ไม่ใช่ความจริงของโลกนี้นะ ความจริงในดวงวิญญาณ ความจริงว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร ถ้าวันนี้ตุ๊กตาติดค้างนะคะ ติดค้างว่าคนนู้นคนนี้มาทำร้ายเรา ตุ๊กตาจะไม่ได้รับการปลดล็อกชีวิต ตุ๊กตายังกล่าวโทษ แต่ขณะที่เดินทางมาถึงเส้นนี้ มันก็มีเหตุการณ์พวกนั้นค่ะ กล่าวโทษคนอื่นว่าคนอื่นคนอื่น ไม่ดีเราดีเป็นเรื่องปกติ และเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ ที่มันทำให้เราทุกข์ใจซ้ำๆขณะที่ตุ๊กตากำลังเปลี่ยนชีวิตนะคะกำลังพัฒนาชีวิต มันเจอมาประมาณ2ปีอะ เกือบ2ปีอะ แล้วเราก็ต้องเข้าไปรู้ไปเห็น ให้ได้ ว่า สาเหตุที่เกิดขึ้นเพราะอะไร ถ้าวันนี้เรายังเชื่อตาเนื้อที่เราเห็น ว่าคนนี้มาโกงเรา คนนี้มาทำร้ายเราอยู่อย่างนั้นแหละ ทำให้เราเปลี่ยนงานดูสิ คนนี้มันโกงเรา ดูสิ ไอ้คนนี้มันมาแกล้งเราอีกแล้ว ดูสิเนี่ย คนนี้มันมดเท็จกับเรา มันร้ายกาจมากเลย เราจะเจอกลุ่มคนซ้ำๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ตุ๊กตา ปล่อยทุกอย่างค่ะ แล้ววางลดอัตราอีโก้ทุกอย่าง แล้วกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง วันนั้นนะคะที่ตุ๊กตากลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเจ็บปวดมากเลย มันเจ็บปวดมากๆเลยค่ะ ในวันที่เราต้องยอมรับความจริงบางอย่าง ยอมรับว่าเราไม่มีความรับผิดชอบ วันนี้เราปรารถนาหลักแสนหลักล้าน แต่เรารับผิดชอบแค่นั้น เราไม่มีความรับ เรารับผิดชอบไม่มากพอ ความสำเร็จเราต้องรับผิดชอบด้วยตัวเราแบบ 100% เราต้องมี หัวใจของการเป็นผู้นำ เราต้องกลับมารักตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง เราต้องรักสิ่งที่เราทำ เราต้องรักเพื่อนร่วมงานของเรา ที่พูดมาทั้งหมดอดีตตุ๊กตาไม่เป็นเลย ตุ๊กตามีเพียงอีโก้ว่าตัวเองเนี่ยเก่ง เก่งคือฉันเก่งอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหนื่อยแล้วก็บ่นทุกคนเลยประมาณนี้นะคะ ในวันนั้นนะคะ ในวันที่เราโดนต้อนจนจนมุมแล้วไปไม่รอดแล้วนะคะ เรามีคำถามกับตัวเองแล้วว่าฉันไม่ใช่คนคนนี้ ฉันต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตวันนั้นนะคะ กลับมายอมรับความจริงที่อันแสนเจ็บปวดค่ะ เราต้องมองเห็นให้ได้อะค่ะ ว่าเรามีจุดเสียอะไรบ้าง คำว่าจุดเสียเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะคะ พวกเรา เราต้องมีคำถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเลิกมองดูว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ถ้าทันทีที่เรายังนั่งมองว่าเราเป็นเหยื่ออยู่นะคะ ถ้าเรายังมองว่าเราเป็นเหยื่ออยู่นะคะ เรานะคะ จะ รู้สึกเราจะไม่มีคุณค่าเลย แล้วเราก็จะหา คนที่ ทำร้ายเราอย่างเดียว โดยที่เราไม่เข้าไปเห็นในโลกของความเป็นจริง ถ้าทันทีที่เรารู้สึกว่าเราโดนทำร้ายตลอด คนนี้ก็ทำร้ายเราให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราดูสิยังมาฉ้อโกง เราดูสิคนนี้ยังมา อะไรเราอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมองไม่เห็นความจริง แต่ถ้าเรากลับมาถามตัวเองว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วหาคำตอบให้ได้จริงๆ แล้วอย่ามองว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อ ตัดสิ่งนี้ทิ้ง มองความจริงให้เห็น ว่าเหตุใดคนนี้ต้องมาทำร้ายเรา เพราะอะไร เพราะอะไร แล้วกลับมาให้อภัยตัวเอง การให้อภัยตัวเองนะนะคะ ตุ๊กตาต้องบอกว่า เราไม่ได้กล่าวโทษตัวเองนะ ว่าเราแย่เราไม่ดี เราต้องข้ามพ้นสิ่งนี้ เพราะการที่เรากล่าวโทษตัวเองว่าเราพลาด ตุ๊กตา มึงไม่น่าโง่เลย สมมตินะ มึงไม่น่าโง่เลย พลาดอีก พูดคำนี้ก็ไม่ได้ พูดคำนี้ก็ไม่ได้นะคะ เราไม่ควรพูดคำนี้กับตัวเองเลย แต่เรารู้แล้ววันนี้เราพลาด เรารู้แล้วว่าเราเดินผิด การที่เราเดินผิดพลาด เพราะเราไม่รู้ค่ะ เหตุที่เราไม่รู้และเราผิดพลาด ดวงวิญญาณต้องการเติบโตค่ะ ดวงวิญญาณของเราจิตวิญญาณของเราบอกเราว่าเขาไม่ไหวแล้วกับเหตุการณ์นั้น มันไม่คู่ควร เขาจึงพาเรามาเจอสถานการณ์ว่าเขาต้องการเติบโต เขาต้องการยกระดับตัวเอง เขาจึงพาเรามาเจอความเจ็บปวด เพื่อให้เราเห็นศักยภาพภายในตัวเองว่า เฮ้ยตุ๊กตา เธอสามารถมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด เธอสามารถไปไกลได้กว่าจุดเดิมที่เป็นอยู่นะเว้ย เข้าใจยัง ความท้าทายเกิดขึ้นเพื่อดวงวิญญาณภายในของเรา ต้องการให้เราลุกขึ้นนะ ลุกขึ้น มาเปลี่ยนแปลงตัวเอง มาเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราไปต่อ เพื่อให้รู้ว่าเรามีดีกว่านี้ เราไปได้ไกลกว่าที่เราคิด เราไปไกลกว่านี้กว่าจุดเดิม นี่คือการทำงานของจิตวิญญาณของเราของดวงวิญญาณของเรา เพราะเขาต้องการให้เราเห็นว่าตุ๊กตามีศักยภาพมากกว่านี้ ไอ้ที่เป็นอยู่นะมันไม่ใช่ มันปลอม มันปลอม ดังนั้นจึงเกิดความท้าทายยังไงล่ะคะ เพื่อให้เรายกระดับชีวิต ตุ๊กตาได้รู้เหตุผลว่า แท้ที่จริงพวกเขาเหล่านั้น เกิดมาเพื่อทำให้เราเติบโต ถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้นะคะ เราก็จะไม่มีวันเติบโต